จริง
ธรรมชาติเลย
เพราะผมรู้สึกว่า
ชะลุ
เนื้อข้างหลังเนี่ย มันจะพอก เนื้อเดิมคืออย่างนี้
ใช่ใช่ใช่พี่อันนี้ฮะ
ฉะนั้นเวลาคนที่จะซื้อวัดสามปื้มอ่ะ เขาจะต้องส่อง เพราะว่าภาวะสามปื้มหักแก็บทั้งหมด อันนี้ กลุ่วัดสามปลื้ม
โอเคโอเคโอเค
นี่กลุ่วัดสามปลื้ม
เยี่ยมเลยครับพี่ณัฐวุฒิ
เห็นป่ะไปส่องแท้ๆกันให้ฉ่ำตาดีกว่า เนี่ยเวลาเรามี พระหายากๆนะ
ต้องรวมกับพี่มานะชัยมั้งครับพี่ณัฐวุฒิ
ครับ
โอ้โห
นี่กรุสามปื้ม
เมื่อวาน
ต้องถามว่ากรุวัดสามปื้มเนี่ย องค์แท้ๆสวยๆก็เนื้อเดียวกับ พระสมเด็จโต ผมพูดเสมอนะพระปริหาในสนามไม่เจอพระปริต้องอยู่ในบ้านนักสะสมเก่าเท่านั้น
ใช่
เซียนรุ่นใหญ่เขาจะไฟกันเซียนสมัยก่อนอ่ะ
แล้วองค์นี้ไม่หักด้วย พี่มานะชัยได้ไป
ใช่พี่ ส่องนะ
เอางี้ดีกว่า
เสือ
ไม่ใช่ว่าไม่หักเผลอๆหัก พระวัดสามปื้มจะหักหมด
ใช่
จริงเพราะผมรู้สึกว่า
ธรรมชาติเลย ชะลุ
เนื้อข้างหลังเนี่ย มันจะพอก เนื้อเดิมคืออย่างนี้
ใช่ใช่ใช่พี่อันนี้ฮะ
ฉะนั้นเวลาคนที่จะซื้อวัดสามปื้มอ่ะ เขาจะต้องส่อง เพราะว่าภาวะสามปื้มหักแก็บทั้งหมด
หักเกือบทั้งหมดอะพี่ หักตั้งแต่เอามาจากกูนะ
อันนี้เนื้อจริง
พระกุดูง่ายครับองค์นี้สวยดูง่ายส่วนมากจะพบหักซ่อมพี่โอคุณ
องค์นี้น่าจะหักซ่อมพี่โอคุณ
โอ้โห
เพราะเนี้ยเนื้อใหม่พอกอยู่
โอ้โห เปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์องค์นี้สวยพระสามปื้มเด่นทางด้านคงกระพันแคล้วคลาดมหานิยมนักเลงพระสมัยก่อนไฟฝันอยากมีกันทุกคน พระกุวัดสามปื้มมาชุดกิมตึงสองชุดนี้ พระสมเด็จวัดระฆังมาแรกนะสะสม รุ่นเก่าไม่มีใครแลก
ใช่โอ้โหการได้มีวัดสามปื้มแท้ๆนี่ไม่ง่าย
กุสามปื้ม จะอยู่ในคอเซียนรุ่นใหญ่ที่อายุ70ขึ้นไป สามปื้มส่วนมากหักเพราะเป็นพระชำรุดง่าย
แอดมินเรียกหมอให้หน่อยได้ไหมลูก
แท้มาแต่ไกลครับเนื้อนี้เข้าใจง่ายหลักแสนมานานแล้ว
องค์เนี้ยนะผมอยากให้แฟนเพจผมเหล่านี้เลย
เท่าไหร่พี่
เอา12,000
12,000พี่ท่านได้รับพิมพ์ปิดเราตามด้วย
ใช่
12,000 บาทครับ
ป่ะทำไลฟ์วันนี้ให้ มีความประทับใจ ไฮไลท์คือชุดกิมตึงวันนี้เตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ได้
ปิดแล้วตามด้วย 12,000 บาทครับชุดนี้ ปิดแล้วตามด้วย 12,000 บาทนะครับพี่
ผมบอกเลยว่านะ12,000 เนี่ย
โอ้โห
จะได้วัดสามปื้มแท้ๆเนี่ยยากมาก
ยากจริง ปิดแล้วตามด้วย 12,000 บาทครับพี่ท่านได้รับพิมพ์ปิดมาครับ 12,000 พี่
นะเขาบอกว่าคนเดี๋ยวนี้เล่นบาสมา10 ปียังไม่รู้เลยว่าสามปื้มแท้ๆหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ ช่วงนี้พาดึงดูดกันมานะครับดูไลฟ์มา2 ปีก่อนนี้ยังไม่มาเลยพี่ณัฐวุฒิ
ถูกต้องครับ
สวยสุดๆเหนือขนมไพ่ไม้หนูพี่โอ้โห สวยสุดๆครับรอกินตึงพี่แซมกิติวัฒน์ สมบูรณ์สมบูรณ์เป็นแสน ต้องบอกว่าป่าโอใจดีมากราคานี้พี่โอคุณ เหนือขนมไพ่ ขนมไพ่เป็นไง
นะอ้าว
หนุ่มถั่วตัดไพ่เป็นแบนนะ
ดูง่ายขนาดนี้โอ้โห ยิ่งดึกยิ่งเดือด ครับพี่อาจารย์แบ่งพระราคาถูกนะผมปิดไป 20,000 นะพี่ณัฐวุฒิ
แต่อันเนี้ยคนอาจจะไม่รู้ว่าหักเยอะไหม แบบนี้น่าจะท่อนเดียว
คนเดียวด้วย
พี่นัทได้ไปเหรอ
องค์ 20,000 นะพี่
พี่นัทเอางี้ พี่นัทเป็นเจ้าพ่อวัดสามปื้มไปท่านเดียวเลยดีกว่า นี่ พี่นัทเอาองค์นี้นะ สำหรับพี่นัทคนเดียวย้ำก่อนนะ ถ้าพี่นัทได้ไป2 องค์เนี่ยสำหรับพี่นัทคนเดียวย้ำเลยนะ เพราะว่าอีกองค์ที่ผมจะให้ต่อไปเนี้ย นี่กระสุดจัดประหลัดบอก พี่นัทเอาองค์เนี้ยผมเอาพี่นัทคนเดียวนะ นี่
เท่าไหร่พี่
7,000
7,000 เอา 7,000 ครับพี่ณัฐวุฒิ
ให้พี่นัทคนเดียว เพราะพี่นัทปิดหน้าเสือกล่องนี้ไปด้วย
ใช่ ปิด 7,000 พี่ณัฐวุฒิ
อ ย่าว่าผมนะ อะไรเลยนะคือถ้าเป็น คนที่เก็บอะไรอยู่แล้วอะแล้วผมไม่ขาดทุนอะผมให้หมดเหมือนเราทำไลฟ์เอาความสุข
ใช่
เหมือนเพื่อนแบ่งปันกันนะฮะเก๋เพิ่มให้100,000ด้วย
ขอบพระคุณมากครับพี่ณัฐวุฒิพี่ณัฐโชคดีสุดๆพี่ณัฐปิดอยู่แล้วน้ำใจอาจารย์งามยิ่งนักใจเกินร้อย
ครับ อันนี้ที่ไหน
ครูมูล
เรามาตอบองค์นี้กันมาลองภูมิองค์นี้กัน
รักอาจารย์โอ๊ตเสียงหล่อไวๆนะครับพี่ณัฐวุฒิ
ครับ
พระครูมูลวัดสุทัศน์
พระครูมูลพระสุทัศน์เนี่ย สร้างสมเด็จตั้งแต่ปี2460นะ
2460นี่โอ้โห
แล้วพิมพ์เนี้ย เป็นพิมพ์ที่ วัดประสาทก็เอามาถอด
ใช่95ก็มี85ก็มี เหนือจะมีหลายโซน โอ้โห
นี่ ถ้าเป็นไร่ขิงจะมีผ้าทิพย์
ใช่ นี่พระพุทธยิ้มรับฟัง โอ้โหสมเด็จพระครูมูลวัดสุทัศน์พระครูมูลวัดสุทัศน์ พระครูละมูลวัดสุทัศน์ กรรมไรอาจารย์ไม่ต้องการอาจารย์พูดเสมอว่ามาคุยกับพี่ๆเพื่อนๆองค์นี้เนื้อหาจัดจ้านเข้าใจง่ายมากครับ
แล้วถ้าสายสมเด็จอ่ะผมบอกให้เลยว่าใครเล่นพระมาระดับ20 ปีคุยกับผมหน่อย พี่โอคุณพี่วราพล ท่านผอ.มาไหม
เนื้อเดียวกับปู่ภูวัดอิน
ถูกก็ปู่ภูกับพระครูมูลเขาสร้างพระอยู่ใกล้เลี่ยกัน
ใช่
นะก็คือของท่านสร้าง60นะปู่ภูเนี่ย60ก็ยังสร้างพระอยู่
เนื้อยุคต้นแบบนี้ลึกมากๆยุคต้นองค์นี้พิมพ์ชัดเจนมากครับ โอ้โหเปิดราคามาเลยอาจารย์ <laughs> สมเด็จพระครูมูลเป็น อะไรในการซ่อมพระสมเด็จทันยุคอ๋อ สร้างราวๆ2460ไหมครับพี่ณัฐวุฒิ
ฮะ
ใช่ครับ2460นี่
2460
ท่านยุคเดียวกับปูเพื่อกิ่งแก้ว อยากได้เลย โอ้โห ไม่เห็นแท้ๆมานานแล้วครับตัวจริงองค์นี้
เราไม่ค่อยเจอครับ อ้าว ถ้ายุคต้นจะสร้างปี60
ยุคแรก โอ้โห
นี่ นาทีเดียว
นาทีเดียวนะพี่รายการนี้
นะนาทีเดียว ก็ ในตำราที่บันทึก ตำราของวัดระฆัง หน้าปกเป็นใครรู้ไหมเป็นพระครูมูลกับเจ้าคุณช่วง หน้าหนังสืออ่ะ อ้าว2 นาที นาทีเดียว
นาทีเดียวนะครับรายการนี้
ย้ำก่อนนะครับนาทีเดียว
เล่นกันเป็นหมื่นยุค90พี่มานัท
นี่คือต้องบอกว่าเป็นพระที่ลงหนังสือทุกเล่ม
สุดๆแล้ว โอ้โห
นะในสมัยก่อนสมเด็จเนี่ย พระครูมูลเนี่ยลงหนังสือทุกเล่มแล้วแพงกว่า09
ใช่
แพงกว่า09แพงกว่า100 ปีวัดระฆัง
มาแล้วครับเปิดแรก 5,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 5,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว อายุเป็น100 ปีเนื้อแกร่งแล้ว
สูตรวัดระฆัง
อยู่ที่ 7,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เรามาส่องกันให้ฉ่ำปอดกันไปเลย
มาที่ 7,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
นี่เนื้อเดียวกับปูภูอ่ะ
นาทีเดียวนะพี่โอ้โหเหนือ อยู่ที่ 7,000 บาทครับมาที่ 10,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 10,000 บาทแล้ว
ปูภูไหม เนื้อปูภูเลย
ใช่ โอ้โห จริง
นี่พระครูมูยุคต้น
อย่าลืมทานยาก่อนนอนนะครับพี่ตัวเองยิ้ม
ใช่เพราะนอนแล้วกินไม่ได้ครับ
เก้าจัดเลย ท่านนำพระวัดระฆังแตกชำรุดเก็บรักษาไว้มานานมาสร้างพระสมัยนั้นคนไม่นิยมพระชำรุดแตกหักจึงนำมาสร้างให้พระครูละมูนะอยู่ที่6มาที่ 10,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 10,000 บาทครับที่พี่มานะนะครับราคาสุดท้าย
สำลักเลย
มาที่ 10,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ยุคต้น เป็นหมื่นมาเป็น10 ปีแล้ว
มาที่ 10,800 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ใส่กันหูหลับตับไหมครับ
โอ้อยู่ที่พี่มานะนะครับ 10,800 บาท ราคาสุดท้าย
นี่การจะได้สมเด็จ นะพระครูละมูลยุคแรกไม่ง่ายหรอกครับ
มาที่
นี่
11,100 บาทนะครับ 11,000 ไม่ทันพี่
ส่ องไปยังกับปูภู
โอ้โห อยู่ที่ 11,100บาทนะครับ
แล้วเป็นหมื่นมานานแล้ว
ปิด ไป แล้ ว
แล้วนักสะสมที่สะสมสมเด็จในสายวัดระฆังนะ มักจะ ตอนนี้มักจะขาด พระครูละมูลนี่แหละ
ปิดไปที่ พี่มานะนะครับ 11,600 บาท ถ้วน ราคานี้ยังเช่าสมเด็จ100 ปีไม่ได้เลย
เนี่ย เท่ากับชุดนี้มีกำไร อยู่ประมาณหลักพัน อ้าว ก่อนจะเข้าสู่
ชุดกิมตึง
ไฮไลท์ชุดกิมตึง
โอ้โหพี่ๆรอชุดกิมตึงกันเพียบจะใจเย็นนะพี่ อุ้ย โอ้โห
โอ้โห พอขึ้น กล้องปุ๊บ
พี่นาย ฮะ พอเดิมพูดดังๆเลย
นี่พอขึ้นกล้องปุ๊บ
โอ้โห
ทองดิ
ทองนี่ โห
นี่ตั้งใจเลี้ยงใช้นะ
พอเดิม พระพุทธหลวงพ่อเดิมหนองโพ โหดูง่ายจัด พ่อเดิมพี่ณัฐวุฒิ โห
นี่
ทองสร้อยตีเกลียวเลย
พี่ไปซื้อเจ้าของร้านทองยังไงเนี่ย
เอาว่า ไอ้แบงค์เชื่อไหม มึงอยากได้ทองกี่เส้นเนี่ยมึงสั่งทำได้นะ
จริงจริงจริง
แต่จะได้เจอหาพระองค์นี้นะ
หาไม่ได้หรอก้
ให บางทีรออีก10 ปียังไม่ได้เลย
ใช่ สิ่งดูง่ายจัด พอเดิมทองรถถังโอ้โห
ทองเนี่ย ไม่ได้มีค่าเท่าพระทองเนี่ยมีตังอาจจะหาซื้อจะทำใหม่เมื่อไหร่ก็ได้นะ
ใช่
แต่จะหาเพราะเดิมพระพุทธยุคต้นองค์นี้โอ้โหปิดประตู
ปิด 35,000พี่คุณากร
เพราะเดิมนะ ถ้าสินยุคต้นแบบนี้คุณเราไม่ได้คุยกันหลักหมื่นหรอก
โอ้ยพี่ หลักแสนเท่านั้นโหแล้วด้านหลัง สุดจริง โอ้โหพิมพ์ยังกับวัดอนงเลยครับ
เราไม่ได้คุยกันหลักแสนหรอกครับ
โอ้โหศิลป์ งาเก้าศิลปะสวยงามมาก
โหอันนี้
สวัสดีพี่มานะชัยครับสวัสดีครับพี่ชาย
ผมว่าติดตาตึงใจ
แกได้สวยอลังการมากเพิ่งเคยเห็นเลยครับชิ้นนี้ไม่ต่ำกว่าแสน
ผมเอาว่าถ้าอยู่ในมือเครื่องรางเนี่ยเขาไม่ตีกันหลักแสนนะเขาตีหลักหลายแสน
ใช่เพื่อ500,000 600,000นั่นแหละพี่ขนาดเนี้ย หน้าตาชัดแจ้วเลยสวย
แล้วขนาดใหญ่ขนาดนี้ทองไว้ต้องเลี่ยมเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห ตีเกียวโปเต้ด้วยยกซุ้มด้วยโอ้ทำหมดเลยอ่ะ
30,000จะบอกได้หรือเปล่า
โอ้โห 30,000ทำไม่ได้หรอกพี่
อืม
โอ้โหหนักจัด ทองเกือบบาทแบ่งแบ่งแบ่ง ไม่เคยเจอพิมพ์นี้หลักแสนครับพี่เซนไซยา
อันนี้ยุคต้น
งาเก้าเป็นน้ำผึ้งแล้วครับพี่ณัฐวุฒิ ทองโหดมากๆ
ทองแบบนี้30,000เลี่ยมไม่ได้นะ
เรียมไม่ได้พี่ โอ้โหเรียมได้ฝากด้วย โอ้โห แบ่งแบ่งแบ่ง เลี่ยมจัดเต็มเลยครับพ่อเดิม
อันนี้มีอันเดียวแหละ เพราะต้องแกะทีละอัน และอันเนี้ยต้องให้บุคคลสำคัญด้วย แล้วของที่หยิบมาดูง่ายแบบนี้นี่คือนะให้คนดูพระไม่เป็นก็รู้ว่าแท้
เก้า ใช่ ผมเดายังไงก็เกินแสนครับองค์นี้สวยครับ
ขอเขียนราคาใส่มือ นะแท้ไหม
แกะสี
แท้จะดูยังไงนะ
โอ้โห เก่าจริง งาเก่าจัดพี่โอคุณ2
คนนี้
นาทีนะพี่รายการนี้เปิดแรกมาเวลาเดินครับรอคำว่าเริ่มสักครู่
นี่
โอ้โห
โหนี่
กี่แสนละทีนี
สมศักดิ์ศรีไหม
้ โอ้โหอยู่ที่ 45,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้วนะครับ เป็นแสนครับองค์นี้พี่อนุทินมีสวัสดิ์ อยู่ที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 50,000 บาทแล้ว มาที่ 50,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นะ
35,000 ไม่ทันนะพี่มาที่ 50,000 บาทแล้ว
ผมอยู่กับเซียนเครื่องรางด้วยแบบนี้ที่หยิบมาโป๊ะ
มาที่ 50,000 บาทที่พี่สุรศักดิ์ครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 50,000 บาทแล้ว
ยันนี้อยู่ในหลังเหรียญพ่อเดิมอ่ะ อุณาโลมนี้อยู่ในหลังเหรียญพ่อเดิมไหม
ต้องเป็นผาที่ได้รับ
ก็เป็นเจ้าคณะตำบล
ใช่ไหมเจ้าคณะใช่ไหมพี่ถึงจะใช้สัญลักษณ์นี้ได้ มาที่ 50,000 บาทมาที่ 53,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 53,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ฮะ
ถ้าซื้อที่อื่นต้องจ่ายเกิน 500,000 แกะได้สวยมากมาที่ 55,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 55,000 บาทมาที่ 57,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่ใช่ไม่น่าจะใช่แล้วอย่าเสียดายตังค์กับพระแบบนี้ครับ
แสนบวกลบอยู่ที่ 57,000 ที่พี่สถาพรนะครับราคาสุดท้าย
ผมบอกเลยนะเนี่ยพระเปล่าๆผมยังขาดทุนเลย
โอ้โห อยู่ที่ 57,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 58,000 บาทมาที่ 58,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 58,000 บาทมาที่ 59,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
คุยกันไม่รู้เรื่องฮะ
อยู่ที่ 59,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ราคาเนี่ยคุณจะซื้องาเพราะเดิมแบบยุคต้นแบบนี้ ต้องวางไว้แสนนึง
โอ้โห
ยังไม่มีใครหามาขายเราได้เลยจริงๆ
มาที่ 60,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 60,000 บาทมาที่ 61,200 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 61,200 บาทครับราคาสุดท้าย
โหต้องเก็บแบบนี้ครับ
โอ้โห อยู่ที่ 61,200 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่พระหลวงพ่อเดิมที่ทำขึ้นจากการแกะสลักจากงาช้าง
โอ้โห มาที่ 62,000 บาทที่คุณอาทวีครับราคาสุดท้ายครับปิดไปที่ คุณอาทวีนะครับ 62,000 บาท
โอ้โห
ทวน
แน่นด้วยมาถึงครบเลย
ไปถึง 65,000
พี่ทัดพลมา625ไม่ทันนะครับรายการนี้
นะฮะ 63,000 บาทรายการนี้พระเปล่าๆแสนยังไม่มีใครขายให้เลย
ใช่
แล้วก็หามาขายให้ไม่ได้ด้วย
ทองสามมือเปล่า
อันนี้เป็นยันนาอุณาโลมหน้าซุ้มประตูโบสถ์
ตกมาแค่สามมือ
สวัสดีครับคุณพี่ทวีทรงคุณค่ามากครับองค์นี้
องค์นี้สุดนะ หยิบมานี่นะ
พี่นารุณบอกสวัสดีครับพี่ทวี ชุดกิมตึงลงมาอาจารย์
โอ้ ส่องได้เลยนะอันนี้ส่องมาเลยว่าต้องแบบนี้